ตอนแต่ก่อนนั้นเนี่ยผมเห็นเงินยังไม่รู้ว่าหนึ่งร้อยล้านจะมาจากไหนแล้วรู้สึกว่ามันเยอะด้วย
อืม
แล้วตอนนี้มันเป็นพันล้านแล้วจริงๆคุณอย่าคิดว่าคุณทำไม่ได้นะอย่าคิดว่าคุณทำไม่ได้
อืม
คุณต้องเอาความคิดที่ว่ากูทำไม่ได้ออกไปจากหัวให้หมด
อืม
อย่างน้อยสมัยก่อนผมไม่รู้ว่ามันจะมาอย่างไรแต่ผมไม่เคยปิดหนทางว่ากูมีมันไม่ได้ ผมบอกได้เลยถ้าคุณจะไม่มีทางมีพันล้านแสนล้านได้ถ้าคุณไม่ใช้พลังทวี
อืม
จำไว้คนกังวลจะไม่มีทางโชคดีเข้าหาคนคนคนอารมณ์ไม่ดีไม่มีทางโชคดีเข้าหาเพราะมันคนละคลื่นกัน
อ
นี่เป็นวิทยาศาสตร์มันคนละคลื่นกันคุณไม่มีทางถูกลอตเตอรี่ถ้าคุณซื้อตอนที่คุณอารมณ์ไม่ดี
ืม
เข้าใจไหมอย่าไปซื้อหวยซื้อถูกลอตเตอรี่ตอนคุณอารมณ์ไม่ดี จะไม่มีทางมีโชคดีเข้าหาคุณจะไม่มีทางได้อะไรดีๆตอนคุณอารมณ์ไม่ดีตอนคุณกังวลเพราะฉะนั้นเวลาใครมาเรียนกับผมเนี่ยเวลา
อืม
เยอะมากที่มาบอกบอกว่า อาจารย์เงินเข้าอาจารย์เงินเข้าเงินเข้าระหว่างเรียนไม่ได้ทำอะไรกับมันเล่ยนะแต่เงินเข้า
ใช่ ระหว่างเรียนเงินเข้าใช ใช่
เงินลอยเข้ามาเพราะอะไรเพราะคนมาเรียนมันอารมณ์ดี
อืม
เขาอยู่ในคลื่นดีๆความรู้ดีๆคอนเทนต์ดีๆคุณอยาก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 จนลงไหมอยากจนลงดูข่าวเยอะๆดูข่าวเยอะๆนั่นคุณกำลังจะจูนขึ้นต่ำๆดูเอ่อเวลาคุณดูความซวยของคนอื่นดูความทุกข์ของคนอื่นดูความนะคุณกำลังจูนกับขึ้นต่ำ
<laughs> อืม อืมจริง
ๆโอเคไหมถ้าจำไว้นะกฎอันหนึ่งของเราคือถ้าไม่อยากได้อะไรอย่าไปดูมัน
อืม
ถ้าไม่อยากได้อะไรอย่าไปดูมันไม่ชายตามองมันเลยถ้าไม่ชอบอะไรอย่าไปชายตามองมันถ้าชอบอะไรพูดถึงมันทั้งวัน
อืม
ถ้าชอบอะไรพูดถึงมันทั้งวัน ถ้านี่คือกฎแห่งคนรวย จำไว้กฎแห่งคนรวย ถ้าคุณชอบอะไรพูดถึงมันทั้งวัน พูดแล้วทำลายซ้ำอีก ถ้าไม่ชอบอะไรไม่สนใจแม้แต่จะเผยตามองไม่ต้องไปลื้ออดีตมาพูดไม่ต้องถ้าเห็นของคนอื่นไม่ได้ไม่อยากได้อะไรไม่ต้องพูดถึงนั้น
อืม
ไม่ต้องพูดถึงสิ่งนั้นพูดแต่ถ้าเกิดเห็นของคนอื่นแล้วชอบพูดแต่ถึงสิ่งนั้นชื่นชมสิ่งนั้น
อื ม
เอ่ออวยพรสิ่งนั้นอวยพรสิ่งที่เขาได้ยินดีกับเขาดีใจสวมความรู้สึกกับเขาด้วย สิ่งนี้จะทำให้คุณได้เพราะอะไรเวลาคุณสวมความรู้สึกดีใจนะมันเหมือนกับจักรวาลบอกกำลังจะสะท้อนไอ้สิ่งนั้นเนี่ยคลื่นที่คุณส่งออกไปมันคือคลื่นนั้น
อืม
มันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นไอ้สิ่งที่คล้ายๆกันก็จะดึงดูดเข้ามาอ่าอันแรก
อืม จริง
ถ้าคุณอยากจะรวยในธุรกิจใช่ไหม ก็ต้องซื้อต่ำขายสูงมีแค่นี้ โอเคไหมซื้อต่ำขายสูง แต่มันมีบางอย่าง ที่เมืองไทยกับเมืองนอกมันต่างกัน คนส่วนใหญ่มันไปฟังสื่อผิดเขาก็จะไปบอกว่าเวลาตั้งราคา ตั้งราคาอะไรก็ตามก็ต้องมองรอบๆมองรอบๆถ้าเขาขายกะเพราชามละสี่สิบ
อ่า
กูขายกะเพราชามละสี่สิบกว่าเออห้าสิบกว่าแพงกว่าไม่ได้
อืม
เพราะทุกคนขายสี่สิบหมด
จริง
ใช่ไหม เธอขายกะเพราตอนเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
สี่สิบ
สี่สิบ <laughs> พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะพี่ไม่รู้เรื่องเลยจริงไงขายสี่สิบแล้วจะไปรวยได้ไง
จริง มากเขาว่าไงคะ
อะไรนะ
เอามากเขาว่า
เอามากเขาว่านี่คุณอย่าไปเจออย่าไปเชื่อแบบนั้นจริงๆนะคุณนะอย่าไปเรียนผิดโรงเรียนนะ ทุกคน ถ้าใครคิดแบบนี้นะคือ ถ้าใครคิดแบบว่าเออฉันทำธุรกิจเดี๋ยวตั้งราคาต่ำๆหน่อยแต่ว่า ให้มันขายจำนวนเยอะๆแล้วจะรวยเอง อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาด ธุรกิจที่เจ๋งคือต้องซื้อต่ำขายสูงแล้วต่ำแบบไหนต่ำแบบโคตรต่ำต่ำแบบโคตรต่ำแบบไหนฟรีแล้วคนบอกของฟรีแล้วมันขายแพงได้ไงคุณไม่เข้าใจ คุณไม่รู้หรอกประเทศไทยเนี่ยอ่ะมีอันนึงที่คุณไม่รู้นะ แล้วมีหลายอย่างที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับประเทศไทยถ้าคุณไม่เคยอยู่เมืองนอกคุณจะไม่รู้
อืม
ประเทศไทยนี่มีบางอย่างนี่แม่งโคตรแพง โคตรแพง อยู่เมืองนอกคุณจะรู้เมืองไทยแม่งแพงคุณจะคิดว่าเมืองไทยมันถูกนะเว้ยรถนี่เมืองไทยโคตรแพง
จริง
แพงกว่าที่อื่นสามเท่าอ่ะผมซื้อไม่ลงอ่ะผมซื้อ มึงถือซื้อมือมือใหม่นี่ซื้อไม่ลงจริงๆว่ะเพราะกูรู้ว่าอยู่เมืองนอกมันราคากระจิ๋วเดียวอ่ะมันหนึ่งในสามมันทำไมกูต้องจ่ายราคานี้ในประเทศไทย เข้าใจป่ะ มีบางอย่างที่เมืองไทยโคตรแพงของที่มีคุณค่ามูลค่าของของดีๆทั้งหลายแหล่มันแพงทั้งนั้นเลยในเมืองไทย
ใช่ใช่
แล้วถ้าของถูกก็คือคุณภาพต่ำไปเลยต่ำมากๆเลยแต่ถ้าคุณอยากได้ของดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งไม่ต้องจ่ายแพงมากมีอะไรวะที่แพงที่เมืองไทย ไวน์ใช่ไหมที่เธอบอกเออไวน์
วายแพงวายแพงมาก
แล้วมีอะไรวะมีอะไรที่เขาต้องซื้อมาจากญี่ปุ่นอะไรอะไรอะไรที่ซื้อต้องต้องขนมาจากญี่ปุ่นเลย อะไรที่เมืองไทยแบบ
เยอะมาก
จำไม่ อืม โอเคก็มีหลายอย่างมากที่คุณมีมีฝรั่งมีผมไปตามเว็บไซต์ฝรั่งที่มันชอบเอาเรื่องของคนไทยมาพูดเนี่ยคือเป็นวงเป็นพวกฝรั่งในเมืองไทยก็มาเล่าเขาบอกสิบอย่างที่เมืองไทยโคตรแพง
อืม
แพงกว่าแพงกว่ายุโรปแพงกว่าอเมริกาอะไรเงี้ยแต่คุณไม่รู้ตัวหรอกแต่จะมีบางอย่างที่เมืองไทยนะโคตรถูก
อืม
แล้วคุณเอามาขายได้แพงมีคนไทยชอบซื้อราคาแพงๆแล้วผมจะไม่บอกหรอก
อืม
จะไม่บอกจะไม่นี้จะไปบอกในคอร์สคุณจะต้องเข้าใจว่ามันมีบางอย่างที่มันขายได้ราคาพรีเมียม แต่ ต้นทุนแม่งโคตรถูก แต่วันนี้จะมาให้หนึ่งไอเดียอ่ะสามไอเดียละกันสามไอเดียนะครับอันแรกเลยคือ สร้างสินค้าจากตัวคุณคำนี้ productize yourself คำนี้เป็นคำที่ราวิลนาบิคานนะครับราวาลนาบิคาน ซึ่งเป็น billionaire ของ ของซิลิคอนวัลลีย์
อืม
ซิลิคอนวัลลีย์ก็คือ พวก tech ทั้งหลายแหละที่มันอยู่ในอเมริกานะครับ นาวาลนาบิคานบอกเลยใช้คำนี้เลย productize yourself คุณจะต้องมี product ออกมาจากตัวเอง จาก จากความเป็นตัวตนของคุณเองจากจุดเด่นของคุณเอง นะคุณต้องรู้ว่าจุดเด่นของคุณคืออะไรที่มันขายได้แพง แล้วคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะว่าเขาขายอันนี้เขาขายได้หรือว่ามันเป็นอะไรที่เขาเป็นจุดเด่นแล้วก็มั่วคือแบบเวลาทำอะไรมั่วมันจะเหนื่อยไปหมดมันยิงมันยิงกราดแล้วมันไม่โดนสักทีอ่ะแต่คุณจะต้องรู้เข้าใจว่า
ใช่
ตลาดต้องการอะไรจากตัวคุณคุณมีอะไรเจ๋ง
อืม อืม อืม
คุณมีอะไรเก่งอ่ะมีอีกอันหนึ่งอันนี้นะ ต้องขอบคุณกระทรวง ศึกษาธิการ ที่ทำหลักสูตรออกมาแล้วไม่ work คนเลยต้องไปเรียนเรียนเพิ่ม
จริง
เพราะถ้าเรียนตามหลักสูตร คุณจะจน
ใช่
เพราะเขาไม่เคยหาวิธีหาเงินเลย เด็กก็ต้องไปเรียนพิเศษกันหมด เพราะเรียนในโรงเรียนไม่รู้เรื่อง
ใช่
สอบก็ไม่ได้ ต้องขอบคุณกระทรวงแล้วก็ส่วนใหญ่หลักสูตรไม่ว่าถึงแม้จะไปเรียนต่างประเทศก็ยังเป็นแบบนั้นนะ
อืม
คนอเมริกันก็บ่นตลอดคุณอย่าคิดว่าประเทศไทยประเทศเดียวคนอเมริกันบ่นเรื่องการศึกษาเขาตลอดเลย
อืม
ว่าคิโยซากิมันไอพ่อรวยสอนลูกถึงได้เขียนออกมาด่า
อืมอืม
ระบบการศึกษาไงว่าไม่สอนเรื่องการเงินแปลว่า ใครที่สอนเป็น แล้วสอนหาเงินได้ โคตรจะมีค่าเลยแค่คุณสอนแค่วิชาเดียวมีคนลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งนะแค่สอนตัดต่อบนมือถือ ตัดต่อบนมือถือนะ ได้ไปห้าล้านภายในสองปี
อืม
ห้าล้าน แล้วเขาเอาข้อมูลมาจากไหน เจ๋งอีก ฟรี
ว้าว
ข้อมูลฟรีบน YouTube
ว้าว
คนอื่นไม่เก็บตังค์มันเก็บตังค์ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีคุณ
โห
เรื่องนี้ผมเป็นเซียนผมเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศ
จริง
เบอร์หนึ่งของประเทศผมรู้วิธีการว่า ทำยังไง แพ็กเกจข้อมูล ที่คน ให้ค่า ยอมจ่ายราคาสูงแล้วคุณสามารถไป ต้นทุนของคุณเป็นศูนย์ได้เลย ทำไมผมทำได้ผมทำผมทำมาก่อนเองตลอดเลย
อืม
อ่าผมก็สมัยนี้ก็จ่ายตังค์บ้างอะไรบ้างแต่ว่า อ่าถ้าคุณคิดแต่ก่อนคนมันจะคิดแบบว่าต้นทุนทุกอย่างต้องสูงก่อน
อ่าใช่
มันถึงจะทำเงินได้
ใช่
คุณต้องหยุดความคิดนี้เลยนะหยุดเลยนะมันจะทำให้คุณ เหนื่อยถ้าคุณต้องยืมแบงค์ต้องหยุดนะห้ามไปยืมแบงค์นี่คือคำสั่ง ห้ามไปยืมแบงค์ห้ามเป็นหนี้ อย่าไปคิดอันเนี้ยต้องพูดกันตรงๆนะทุกคนเดี๋ยวไปตัดคลิปตรงนี้เลย ต้องตัดคลิปตรงนี้เลย หยุด ยืมเงินมาลงทุน หยุดคิด ว่าจะรวยต้องลงทุนคุณสามารถลงทุนเป็นศูนย์แล้วได้ตังค์ได้
อืม
ทุกแบบพอทำไมผมต้องพูดอย่างนี้แรงๆหรือเปล่า เพราะคนคิดอย่างนี้เยอะ
ใช่อาจารย์
เยอะมากเขาบอกว่าก็ไม่เพราะว่าคำแรกที่จะออกจากปาก
ก็ไม่มีต้นทุน
ก็ไม่มีต้นทุนนี่
อืม
ก็ไม่เห็นต้องมีนี่ไปหาข้อมูลใหม่
อืม
เปลี่ยนความเชื่อใหม่อ่ะข้อต่อไปสื่อฟรีๆ อันเนี้ยผมรวยจากอันนี้เลย
อืม
ก็เป็นหนึ่งอันหนึ่งอันที่เป็นหนึ่งที่ทำให้ผมรวยก็เป็นร้อยล้านอ่ะ ข้อสำคัญอย่าไป reinvent the wheel อย่าไปสร้างเวลาคุณจะทำรถอย่าไปสร้างนี่เป็นสำนวนฝรั่ง reinvent คือไปประดิษฐ์ใหม่
รอรถ
ประดิษฐ์ล้อรถใหม่ มึงจะสร้างรถทั้งทีมึงก็ต่อยอดจากคนอื่นที่ทำมาแล้วดิมึงไม่สร้างสร้างล้อผมต่อยอดกับคนอื่นมาทำแล้วเรื่องอะไรมานั่งสร้างสร้างใหม่
อื ม
Facebook แม่งทำของเจ๋งมาแล้วกูใช้ประโยชน์แม่งเลย
อืม
ใช้มาหากินเลยคุณรู้ไหมว่าผมทำจาก Facebook อ่ะ แค่นั่งเฉยๆอ่ะไม่รู้กี่ร้อยล้านแล้วแค่นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไร ไม่รู้กี่ร้อยล้านแล้วต้องขอบคุณมากแล้วรวมทั้ง TikTok YouTube อะไรทุกช่องทาง มันเจ๋งมากเลยถ้าคุณไม่ใช้สื่อตัวเองนะในตอนนี้หาตังค์นะ คุณกำลังพลาด
อืม
ผมกำลังจะสอนเอ่อเดี๋ยววันที่วันคอร์สเนี่ยยี่สิบเจ็ดทางลัดเนี่ยยี่สิบเจ็ดทางลัดเงินเงินอัตโนมัติเนี่ยคุณจะต้องเปิดช่องทางให้เงินมันเข้ามาหาคุณแบบอัตโนมัติให้คนโอนเงินเข้ามาหาคุณแบบอัตโนมัติ
อืม
คนไม่เคยเห็นนะคุณคุณรู้ไหมว่าเอ่อลูกศิษย์ของผมเนี่ยคนแรกที่มาเห็นคือลุง ลุงเห็น inbox ของผมอะ เราช็อกอะพอลล่าด้วยพอลล่าก็มาเห็น inbox ของผมคือเวลาพวกลูกศิษย์ใกล้ชิดพรีเมียมอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเห็น inbox ของผมเลยเขาจะเห็นเลยว่าไลฟ์เสร็จแล้วเงินแม่งไหลปั๊บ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 เป็นเรื่องปกติ
อืม
inbox เงินคนโอนเงินเข้ามาเลยเป็นเรื่องปกติแล้วลุงก็มาดูบ่อยๆแล้วก็ไปทำเองแล้วก็ ช็อกเลยสามีสามีช็อกเลย สามีชอบแบบตอนแรกสามีแบบดูถูกให้ไปเขียนไปเขียน business plan มาก่อนไปเขียนไม่ work หรอกธุรกิจอะไรมันออนไลน์คนธุรกิจก็ต้องมีอะไรใหญ่โตต้องมีร้านต้องมีออฟฟิศ
อืมอืม
ลุงลุงบอก ลุงบอกทำมาตามอาจารย์บัณฑิต คอร์สแรกของเขาเขาได้แปดล้าน
อื
แปดล้านบาท
ม
แปดล้านบาทแล้วไม่มีต้นทุนเลยเลย นี่แหละคือโลกที่เราอยู่กันนะครับถ้าคุณอยากได้โลกแบบนี้มาเรียนซะ Quantum Money ยี่สิบเจ็ดทางลัดสร้างเงินอัตโนมัติ
ทางรัฐ อืม ก็เรียนสดพร้อมกันทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เป็นราคา Early Bird สุดพิเศษนะคะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หรือใครอยากจะมาเจอพลังงานแบบนี้นะคะ มาเจอสดๆเลยนะคะ ที่บัณฑิต Universe นะคะ ก็เพิ่มอีกแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ได้รับคอร์สออนไลน์ไปด้วยนะ รีบ ซี เอฟ นะคะ ที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะอืม
โอเค แล้วเราจะมีแคมป์หมายความว่าถ้าไปเป็น
ใช่
master class ถ้าใครซื้อทั้งสองคอร์สเลย
ค่ะ ค่ะ
สองคอร์สก็คือเอ่อ
สมาธิกับ
ไมควอนตัม
อ๋อ โอเค เสกเร็วเท่าความคิด
ก็ เสกเร็วเท่าความคิดแล้วก็เสกเงินเร็วอันเนี้ยแหละยี่สิบเจ็ดทางลัดเนี่ยแหละสองคอร์สพร้อมกันนะครับ
อืม ใช่ ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดมาเจอตัววันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ค่ะ
มาเจอตัวคือมันเป็นแคมป์เลยนะเป็น master class สองวันเต็มใครอยากจะบางคนอยากจะมาต่างจังหวัดนะฮะแบบให้แคมป์ให้คุ้มเลยมีต้องซื้อเอ่ออะไรอ่ะเขาอยากจะบินมาอยากจะมาเจอตัวสองวันเอาให้คุ้มเลยแคมป์สองวันเต็มนะครับปกติราคาเป็นแสนวันนี้สี่หมื่นเก้าวันเดียวเท่านั้น
ค่ะ อืม อ่าใช่ใช่ ใช่ ค่ะ โอ้ ราคาดีมาก เจออาจารย์สองวันเลยใช่ไหมคะ
นะ
สี่หมื่นเก้า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เอ่อพรุ่งนี้หกหมื่นเก้านะครับ
ว้าว ค่ะ
บอกทีมงานด้วยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องเป็นราคาหกหมื่นเก้าแล้วเพราะราคานี้เราให้มานานแล้วนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็สองวันเต็มนะครับสี่หมื่นเก้าเจอตัวนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดมาเป็นออนไลน์ซื้อสองคอร์สก็ได้ราคาพิเศษด้วยกันด้วยนะครับเป็น
ค่ะ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
สามหมื่นห้าพันแปดร้อย
ค่ะ
นะครับทุกคนโอเคถ้างั้นก็ขอบคุณมากที่มาดูกันวันนี้นะครับแล้วก็รีบลงทะเบียนเพราะว่าราคาเปลี่ยนไม่บอกล่วงหน้า
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็ให้ราคานี้ใครมาก่อนได้ก่อน
บอกเลยว่ายังไงก็คุ้มค่ะอาจารย์ เพราะว่ามันคือวิธีการสร้างเงินยุคใหม่
อืม
อืม เนาะ รีบ ซี เอฟ ที่ ไลน์ แอด นะคะ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ได้เลยค่ะ TikTok กดลิงก์ไปที่ ไบโอ นะคะ
โอเคบ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ